สวัสดีครับผมโค้ชปูนั่นครับ Weekend Pro Tip ในวันนี้ครับผมจะเป็นเทคนิคของการฝึกนอกสถานที่บ้างนะครับผมก็ตอนนี้ผมออกมาพักผ่อนครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนอะนะครับผมการออกกำลังกายเราสามารถทำได้ทุกที่นะครับผมและทุกๆวันครับถึงแม้ว่าคุณจะมาเที่ยวก็ตามแต่ว่าคุณแบ่งเวลามาสัก10นาที15นาที20นาทีเนี่ยก็สามารถทำให้คุณสามารถเผาพลังงานเพิ่มเติมได้จากการที่คุณไปกินมั่วกินซั่วมาโอเคไหมจากการไปกินขนมมาหรือกินอะไรก็ตามมาครับทีนี้ครับผมจะมาสอนเทคนิคการฝึกต้นขากล้ามเนื้อก้นนะผมแล้วก็แกนกลางลำตัวไปพร้อมๆกันในท่าท่าเดียวครับผมนะท่านั้นมีชื่อว่า step up to high knee นั่นเองครับผมนะครับซึ่งเราจะลงในท่า lunge ด้วยโอ้โหเป็นไงเดือดไหม3อย่างรวมกันนะครับผมในท่าเดียวครับสิ่งที่คุณต้องการครับผมมีเพียงแค่บันไดเพียงแค่ขั้นเดียวหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็น step ลักษณะนี้ครับผมความสูงก็ไม่ควรเกินหัวเข่าเนอะนะครับผมแต่ว่า step เนี้ยสำหรับมือใหม่แล้วถือว่าโอเคเลยนะครับประมาณกลางหน้าแข้งนะครับผมทีนี้ประเด็นสำคัญคือท่านี้ครับผมมันจะกระตุ้นกล้ามเนื้อ quad hamstring ก้นและแกนกลางลำตัวไปพร้อมๆกันครับวิธีการก็ไม่ยากครับผมวิธีการคือเป็นแบบนี้ครับให้คุณนะครับเอาเท้าข้างหนึ่งเหยียบกับบันไดหรือว่า step เอาไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับเดิมทีเนี่ยถ้าเกิดเคยดู Weekend Pro Tip สำหรับท่า step up ก็คือเราจะขึ้นไปเฉยๆใช่ไหมนี่คือ step up ใช่ไหมครับ เราจะไม่ทำแค่นี้นะครับผมเพราะว่า step มันเตี้ยถูกไหมนะครับเราต้องการกระตุ้นกล้ามเนื้อก้นเพิ่มด้วยนะเพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆหย่อนตัวลงครับผม เป็นท่า leg lunge ลงไปนะครับลงจนกระทั่งคุณรู้สึกว่ากล้ามเนื้อก้นของคุณเนี่ยมันตึงตัวนะครับผมเสร็จแล้วให้คุณยืนขึ้นนะครับพร้อมกับตีเข่าขึ้นไปข้างบนนะครับผมขึ้นปุ๊บ นะครับลงหายใจเข้านะครับ ย่อขึ้นหายใจออก นะครับลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก นะครับ เวลาคุณลงใช่ไหมครับจนกระทั่งกล้ามเนื้อก้นมันตึงตัวใช่ไหมครับพอเวลาคุณยืนขึ้นปึ้มนะครับ quadriceps hamstring และก้นรวมทั้งสะโพกด้วยนะครับจะทำงานเมื่อคุณนะครับยกเข่าขึ้นสูงปุ๊บแบบนี้ แกนกลางลำตัวจะทำงานร่วมด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อกล้ามเนื้อหลายๆชิ้นทำงานพร้อมกันแบบนี้แล้วนะครับผมมันจะเกิด cardio ขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกกล้ามเนื้อต้นขาผมเป็นอะไรที่แบบเหมือนเราสามารถฝึกได้บ่อยๆอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราฝึกในรูปแบบของ bodyweight พวกนี้นะครับผมจำนวนครั้งอยู่ที่10 12 หรือ 15 ครั้งต่อข้างนะครับสมมติคุณทำไปข้างเนี้ยนะครับข้างซ้ายก่อนใช่ไหม1 2ลงหายใจเข้าครับขึ้นหายใจออก3 4 5 6 7 8 9 10นะครับครบ10แล้วให้เปลี่ยนข้างเลยครับผม เปลี่ยนเป็นฝั่งข้างขวาบ้างเนาะย่อฟึบแล้วขึ้น ข้างละ10แบบนี้ครับผมโอ้แค่นี้ heart rate ขึ้นแล้วนะพักระหว่างเซต60ถึง120วินาทีครับผมก็คือประมาณ1นาทีถึง2นาทีแล้วกลับมาทำใหม่นะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับนี่เป็นเพียงแค่คำแนะนำเท่านั้นคุณจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของคุณ